งไม่อยู่เลยโชกุนลงบีไปดิ
ไปบีไปทำไมวะ
ตัวต้นเงินนะโมยู
ไปก็ได้ ก็กลัวแพ้
ถ้าเป็นมีดคู่แล้วมันกูทำไง
โอ้โหชัดเลย
นั่นไงเขาวิ่งไปจับกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
วิ่งมาเต้น
เอ้ยโชว์ไม่คู่กระดูกให้ดีอะ เล่นหนุกอะ
อยู่นะ ฟันได้แล้วไม่รู้น่ะ หนูอยากฟันน่ะ
โอเคเรียบร้อยทีมแล้วก็ชนะ
คนเป็นริวยังน่ากลัวเอาเลยบอกให้
เอาฟังออกดีกว่า โคตรเสี่ยวแม่มาตอนนี้ไอ้เหี้ยตอนที่กูกำลังเล่นเกม
ขึ้นไม่ไหวอ่ะอินไหวไหมไหวไหม
ไปไงวะโชว์
เออโดดมา นั่นแหละถ้าแพ้มา
ไม่ไหวก็พ่อมึงตาย
มึงจะขวางทางตรงนี้นะเวลาเขาเออเนี่ย
มึงหนีเพื่อนเลยวันนี้ ต่อตัวเลย เฮียเคทำได้ไง
มึงก็ทำได้อินมาเลยมาอันนี้เขาตอบช่วย
ทำไงวะ
มาถอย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 
ไอ้เหี้ยมึงพ่อมึงตายอ่ะ
เด้อ
กูจะขึ้นตรงนี้ได้นะเว้ย ทำไงวะ
ขึ้นตรงนี้ก็ได้ เด้อ
ไม่ได้อ่ะ โชว์ต่อกูเลย ไอ้เหี้ยหัวร้อนแล้วแม่งกดสเปซดูไม่ติด
อะไรอ่ะ แฉะแฉะ
ไอ้เหี้ยมันบิดตัวด้วย
อินมาอยู่อย่างนี้อิน
ไอ้เหี้ย
ทำได้ไหม
ไม่ได้วะ
ใครปาระเบิดควันมันอะ
กูเองอ่ะกูปาตรงนี้กูปาอัดตรงเนี้ย
สวัสดีอินมาทางนี้ดิอินทางนี้ก็ขึ้นเนี่ย
เชี่ยมาแล้วเฉยเลย
ตรงเนี้ย ดีมอ แก ริวทำไม เจอ
ไอ้เชี่ย
หนึ่งที เขาเรียกว่า1,000 1 นาทีพอดีเว้ยเขาเรียกว่าเต้นเขาไม่อยากเป็น
อือฮึ
All right, let's move out.
โจไปที่เดิมกันไปที่เดิม
อิน ไม่เอามันไม่หนุกอะหนูขอหยุดที่เดิมตรงหนูขอลองตามล่าหาแพรหน่อยอย่างนี้มันไม่หนุกอะ เจอแพรแล้วเราค่อยๆวิ่งดีกว่าใช่ไหมเร็ว ทำไรอะเร็ว อ๋อตรงนี้ โดดเลย เจอน้องโมไปแล้ว เนี่ยอีเมลเนี่ยฟันแฉะๆเลยสัตว์ หมันไส้ ใครอ่ะนั่นมาต้นนี่ต้นวิ่งมาทางเดิมต้นเดี๋ยวปาระเบิดแฟลชให้ เดินมาทางเดิมเร็วมันจะวิ่งไปไหนอ่ะ มาลองปาละต้นเข้าไป ไอ้นู่นละ ตามไป ตามไปเดี๋ยวก็ไอ้นี่เหอะอะไร เดี๋ยวนี้เขาดักอยู่เงี้ยแล้วใครมายิงหมดอะปับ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  ต้นมาทำไมเนี่ย อย่าบอกนะว่าแพ้ตามมา
อุ้ยเหี้ยแม่ง
ต่อตัวเหรอ
เฮ้ยมึงรีบเลยแพรมาแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทางนี้สิโดดเลยโดดเลย
แพรแม่งหล่อยไอ้เหี้ย
โดดเลยโดดเลย
เฮ้ยระวังนะ
โอ๊ยติดอะไรอ่ะ
ระวังด้วยริวแพรอยู่แถวนั้นแล้ว
ติดอะไร ติดอะไรวะ
แพรมันอยู่ที่แบบเป็นที่ขึ้นบันไดอ่ะ <coughs> เป็นที่ขึ้นบันไดแล้วเป็นห้องตันๆอ่ะ
โอ๊ยติดอ่ะ มันเหมือนโดนเอ้ย มันไม่ถึงอ่ะมันถึงเหรอ
เอาคนมา
ถึงเหรอ
เร็ว
เติ้ลเอามาดิเห็นน้องริวเต็มจอเลย
1 นาทีแล้ว โอเคโอเค
ขวนมเลย
ไป1 นาทีแล้วไปพันแพรกัน
ไป
Headshot.
เจอ
Blue team win.
ไอ อินเป็น
ยิงเป็น